ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเรามาเจอกัน อี พี ที่สามแล้วนะครับ แบบนี้ไหม <laughs> นะก็ อี พี นี้เราจะมาเล่าต่อจนถึงเรื่อง เรากำลังจะเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชาแล้ว นะครับผมก็ เอาจริงๆก็การเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับผมก็เราเดินทางไปโดยรถรถอะไรนะตอนแรกเราคิดไม่ฝันเลยว่า ยังไงมันก็ต้องไปรถเครื่องบินเหรอวะ แต่มันไม่ใช่ไงเพื่อน มันเป็นการไปโดยรถตู้ ก็วันเดินทางเนี่ยนะครับผมก็เดินทางไปโดยรถตู้นะครับ ไปขึ้นรถที่ประตูน้ำนะครับ ซอยเพชรบุรี สิบห้า นะครับ รถตู้เป็นของเวียรบุญธรรม นะครับผมก็ แน่นอนก็คือรถเนี้ยก็คือ เป็นรถที่วิ่งจากไทยเนี่ยนะครับ ไปที่พนมเปญเลยนะครับผม ก็ไปขึ้นรถเนี่ยประมาณตีห้านะครับ นัดกันกับพี่ที่ไปด้วยเนี่ย ก็อยู่ในช่วงของตีห้านะครับ พอตีห้าเราก็ออกเดินรถละนะครับ แต่ไอ้ที่มันเป็นโจ๊กโจ๊กก็คือว่า <laughs> ชื่อช่วงนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเราไปเราคิดว่าเอ้ย เขาน่าจะพูดไทยได้อะไรเงี้ย เราก็ไปถามเขาเนาะ ก็ ปรากฏว่าเขาพูดไทยไม่ได้ <laughs> เขาฟังไม่รู้เรื่อง เราก็เลยจะพูดกัมพูชา <laughs> เขาก็ยังฟังไม่รู้เรื่องอีกเว้ยคุณผู้ชม <laughs> พอไม่รู้เรื่องนี่อะทำไงดีวะ ก็ใช้ภาษาอะไรฮะ ภาษามือ เนี่ย เนี่ย I am go to พนมเปญ นะ เราก็เลยพูดอย่างนี้ไป เขาก็ อ๋อ go to พนมเปญ โอเค เขาก็ดำเนินนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็มีการ โทรคุยกับคนที่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับผมก็ ขึ้นรถไปนะครับผม เป็นการขึ้นรถที่ ตอนแรกเราคิดว่าเราไปน้อย <laughs> ที่ไหนได้ เต็มรถนะครับผมก็ เราก็เดินทางไปนะครับ ใช้เวลาเดินทางไปถึงโรงเกลือเนาะอรัญญประเทศเนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง สิบโมงนะครับ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมก็ ทำการข้ามพรมแดนไปเนาะ ก็พอข้ามไปเนี่ยก็ถือว่ามันแตกต่างกันกับเราเนาะ ก็หนึ่งเลยเนี่ยคือ แน่ละก็คือในส่วนของ ความเจริญนะครับ เขาก็ยังไม่ได้ ใกล้เคียงกับเรา นะครับผมก็ พอข้ามไปเนี่ยนะครับผมก็เดินทางต่อ นะครับ ก็จะถึงพนมเปญเนี่ยประมาณผมจำได้อยู่ประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งก็รอ พอลงปุ๊บนะครับ มันมีเรื่องโจ๊ก คือเราอ่ะเคยไปครั้ง เราไม่เคยไปไง อันนี้จะเป็นการไปครั้งแรกของเราถูกไหม เออ พอไอการที่มันไปครั้งแรกเนี่ย มันคือสิ่งที่แบบ เราก็ไม่รู้ว่าไปลงที่ไหน แล้วอีกอย่างเราฟังภาษาเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง อย่างเงี้ย เราก็สื่อสารไม่ได้ อันนี้คือไปแบบ ไม่รู้เรื่องก่อนนะครับ ก็ไปเนี่ยก็ไปลงที่วัดพนมนะครับ แต่เผอิญไม่ลง <laughs> พอไม่ลงเนี่ยเราก็ต้องไปลงหน้าอะไรครับ หน้าร้านนวด พอเราลงปุ๊บ เด็กรับร้านมาเลย พี่พี่เข้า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  เราก็เฮ้ย no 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 คือเราก็ไม่รู้ทำไง เราก็พูดได้ no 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 I can I can go ก็คือก็ ก็จบไปนะครับ ก็รอยืนรอตรงนั้นเลยโดยไม่ได้กลัว คือตอนแรกเราไม่รู้ไง ไอ้ข้างหลังมันคืออะไร มันเขียนแต่ massage massage เราก็ไม่รู้เนาะ ว่ามันเป็น massage แบบไหนถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็เลย เอ่อ ไม่เสี่ยงดีกว่า เราก็ยืนรอกับพี่เขา นะครับผมก็ พอยืนรอกับพี่เขาแล้วเนี่ย นะครับ ก็รอคนมารับนะครับ ตอนแรกอีกแล้ว เราคิดว่ารถแน่นอน คุณต้องเอารถมารับฉันแน่ๆ คุณต้องเอารถมารับฉันแน่ๆ นะครับ มอไซค์ครับท่าน มอไซค์นะครับ ก็พอมา เอ่อ พอมา พอมารับเนี่ย ตอนแรกก็จะไม่เจอกันแล้วนะ แต่โชคดีที่ว่า เออ เราสามารถสื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ เออ เราก็เลยเข้าใจนะครับผม ก็เขาพาไปนอนที่โรงแรม ไอเราก็ฝันอีกแล้ว มันจะต้องเป็นโรงแรมที่ดีแน่ มันจะต้องเป็นโรงแรมที่ดีแน่เพื่อนๆ มันพาเราไป ไปนอนที่ม่านรูด เพื่อนๆคิดว่าไง เฮ้ย นอนที่ม่านรูดนะเว้ย คือแบบเราก็อึ้งนะ คือหนึ่งคือเรามาแล้วเนี่ยนะครับ ลงก็ลงตรง massage นะครับ พอจะไปนอนเนี่ย เขาบอกว่าจองโรงแรมไม่ทัน สุดท้ายพาไปนอนที่ม่านรูด ตอนเช้าจะมารับนะครับ นี่คือแบบเหมือน backpack อะ คือ ไปโดยแบบ เออ ไปเรียนรู้เอาอะไรอย่างเงี้ย นะครับ สไตล์แบบนั้นเลย ก็พอไปนอนที่ม่านรูดเนาะ เช้ามาเราก็เริ่มงานนะครับผม อ่า ส่วนช่วงเริ่มงานเนี่ยผมขอข้ามไปเลยเนาะ เพราะว่าบาง เออ มัน มันงานมัน มันก็มีการเข้าไป อ่ะ สคริปต์ให้แล้วกัน ก็คือเข้าไปแนะนำนะครับกับ ผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์นะครับ แล้วก็เข้าไปทำความรู้จักเขานะครับ โอเค คนนี้เป็นคนซื้อแฟรนไชส์อะไรอย่างนี้เนาะ สุดท้ายก็กลับออฟฟิศเรานะครับ แต่ช่วงนั้นเนี่ยออฟฟิศมันก็ยังไม่ได้แบบออฟฟิศ เอ่อ ของ ซี พี นะ ก็ยังไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไร ก็อยู่ไกลพอสมควรนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเรามาในฐานะ support นะครับ ทุกอย่างเนี่ยทาง ทาง เอ่อ ผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์เนี่ยก็เป็นคนที่ support เรานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ไปอยู่ที่ออฟฟิศเนาะก็จะอยู่ใกล้ๆกับเขาเพื่อที่จะเขา support เขาเต็มที่ นะครับผมก็ ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีผู้บริหารของบริษัทนี่แหละเข้าไปช่วยไปแนะนำว่าต้องทำยังไงนู่นนี่นั่นนะครับผมพอเป็นงานนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มที่จะทำเองได้ละนะครับผมก็ ก็เข้าไปบริหารนะครับเข้าไปดูว่าเอ๊ะมันจะเพิ่มยอดขายยังไงคือโจทย์เราเหมือนกันคือไปเพิ่มยอดขาย นะครับก็เราก็ต้องไปดูที่เฮ้ยมีร้านกาแฟกี่ร้านนะครับใน around นะครับแต่ละสมมุติว่าร้านกาแฟหนึ่งสาขาถูกไหมฮะเราต้องรู้ว่าลักษณะรัศมีหนึ่งกิโลเนี่ยมีใครเป็นคู่แข่งบ้างนะครับจะมีทั้งคู่แข่งทางตรงแล้วก็คู่แข่งทางอ้อมนะครับเราก็ต้องหาให้หมดนะครับแล้วก็ต้องมองดูว่าใครเป็นลูกค้าเราบ้างนะครับผมก็ทั้งหมดเนี่ยก็เอามาวิเคราะห์เสร็จแล้วก็ต้องทำสไลด์ใช่ไหมแล้วก็สอนเขานะครับไอ้จุดที่สอนนี่แหละเป็นจุดที่แบบ มันท้าทายมากนะหนึ่งคือเราพูดภาษาอังกฤษก็ได้นิดๆหน่อยๆเราไม่สามารถที่จะไป speak แบบ professional ได้ถูกไหมดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องใช้ภาษากัมพูชาซึ่งภาษากัมพูชาเราก็รู้ได้ไม่เยอะนะครับ ที่ไปช่วงแรกๆต้องยอมรับเลยว่าเราไม่ได้รู้นะ อันนี้เรื่องเรื่องจริงนะครับ ก็แต่ทำไงได้สถานการณ์มันบังคับถูกไหมฮะก็ต้องไปสอนเข้าไป นะครับสอนไปนะครับสุดท้ายมันก็รอด นะ ก็พอสอนเสร็จปุ๊บนะครับผมก็คิดว่าเอ๊ะเราอยู่กัมพูชาก็มาสักระยะหนึ่งแล้วเราควรที่จะ หาความรู้เพิ่มหรือว่าไปเดินดูไป survey ดูก็เริ่มรู้สึกอยากไปเที่ยวอะไรนี้บ้างนะครับผมแต่ว่าช่วงนั้นก็เที่ยวไปมานะไทยกับกัมพูชาไทยกัมพูชาเดือนนึงก็กลับนะกลับไทยมาแล้วก็กลับไปกัมพูชาต่ออะไรอย่างนี้นะครับผมก็แต่ก็โชคดีที่ว่าบริษัทเขา support ค่าเดินทางนะครับ ก็ยังโชคดีนะครับผม แล้วก็ พอเราทำงานได้ประมาณเอ่อหกเดือนเนาะเราก็เลยรู้สึกว่า มันมันอาจจะถึงจุดอิ่มตัวนะครับของเรากับบริษัทนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับบินมาแล้วก็ลาออกนะครับผมแล้วก็ช่วงนั้นก็คือว่างงาน เลย นะครับพอว่างงานเนี่ยประมาณสองเดือนเนาะก็ผู้จัดการเอ่อผู้เอ่อคนที่เรารู้จักที่กัมพูชาเนี่ยนะครับผมที่เราเคยไปเป็น support ให้เขาเนี่ยเขาก็เห็นว่าเออทางนั้นเขาขาดคนบริหาร หรืออะไรนะครับเขาหมายง่ายคือขาดคนไปช่วยดังนั้นเขาก็เลยโทรมาหาเราก็ยื่นข้อเสนอให้เรา นะครับเราก็ช่วงนั้นก็ว่างงานนะครับก็เลยไป นะครับก็ไปทำงานกับเขานะครับพอเราไปทำงานเสร็จปุ๊บ ก็อยู่ยาวเลยนะครับอยู่ยาวจนเมื่อต้นปีเนี้ย นะครับผมก็เลยได้มีโอกาสที่จะ เอ่อต้องบอกก่อนเราทำงานไว้สองที่นะครับที่แรกเนี่ยอยู่หนึ่งปี เกือบสองปีเนี่ยจะเป็นของ Coffee Bus นะครับผมที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ ล่าล่าสุดที่เพิ่งออกมาก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ วีระบุญธรรมนะครับ Tour and Travel นะครับ ส่วนงานนี้จะเป็นในส่วนของ Business Development นะครับผม แล้วก็ ถือว่า ทำทำได้ทำตามเป้าไหมก่อนที่จะออกมาก็ ถือว่ามันไม่ตามเป้าหรอกครับ มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนาะมันก็เลยทำให้เราต้องกลับมานะครับ ตั้งหลักที่ประเทศไทย นะครับผมก็ พอต้าพอกลับมาแล้วเนี่ยก็ช่วงนั้นก็ ครุ่นคิดแล้วว่าจะกลับไปอีกไหมอะไรอีกไหม แต่ตอนนี้ก็ ยังไม่คิดว่าจะได้กลับไปเร็วๆนี้ นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือก็เป็น consult ให้กับอีกบริษัทหนึ่งที่ประเทศไทยอยู่ นะครับผมเกี่ยวกับโลจิสติกเนี่ยแหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ จะเป็น อี พี ที่ให้ความรู้ละนะครับ ประสบการณ์ทั้งหมดนะครับ ความรู้ทั้งหมดที่ผมคิดว่า มันสำคัญอย่างเช่นกลยุทธ์ สี่ พี นะครับ กลยุทธ์ สี่ พี เอส นะครับ กลยุทธ์ทุกกลยุทธ์นะครับ การทำ คือการทำ SWOT analysis นะครับ หรือว่าการที่จะทำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ นำพวกทฤษฎีหรือว่ากลยุทธ์เนี่ยมาใช้ด้วยกันนะครับ ผมก็อาจจะไป อี พี ต่อไป นะครับผม ก็อาจจะมาช้าหน่อยนะครับ อาจจะวัน ไม่รู้วันไหน แต่จะพยายามทำให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ผม ผมจะเอาประสบการณ์ของผมเนี่ยมาถ่ายทอดนะครับ ผมทุกคนไม่ต้องไปคิดอะไรมาก <laughs> ฟังแล้วก็ถ้าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็จำนะครับ อะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ก็ถือว่าเป็นความบันเทิงแล้วกันนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ อี พี นี้ปิดตัวลงเลยนะ คือจะไม่มี iMac at Live Cambodia แล้วนะครับผม อี พี ต่อไปนะครับ เราจะเริ่มปฐมบทคือการให้ความรู้แบบเต็มขั้นเลยนะครับ การให้ความรู้นะครับ มีตัวอย่างด้วย มีอะไรด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy ไปกับผมนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้าเนาะ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอบอกว่า บ๊ายบาย ลาก่อนนะ เจอกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ